วันนี้ใช้เป็น PC มา present เสื้อกันหนาวแฟชั่นต้อนรับฤดูหนาวนี้นะคะ เสื้อนี้นี่ทำมาจากตอกไดแอกอนนะคะ import มาจากหนัง Harry Potter เลยนะคะ ดิฉันก็เป็น fashionista สมัยนี้ ก็อยากจะ present เสื้อตัวนี้มากว่ามันกันได้ทุกอย่าง กันแดดกันฝนกันทุกอย่างเลยนะคะ ลองใส่ดูรับรองคุณจะมีความสุขค่ะ ทุกคืนที่คุณจะได้ใส่ไปแล้วคุณจะอยู่เหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ นะคะ แล้วก็คุณจะเปลี่ยมล้นแต่ตอนที่คุณใส่เสื้อตัวนี้คุณก็จะได้ผัวหลายคนเลยค่ะ
เสื้อเสื้อ เสื้อกลิ่นหอมไหมคะ
ดิฉันเคยใส่มาแล้วดิฉันก็เหนื่อยอะค่ะก็เลยต้องถอดมันออกนะคะสำหรับคนที่อยากสนใจอยากจะสั่งมาได้ค่ะทาง Twitter และ Instagram นะคะ ตัวละประมาณ 200 บาทค่ะไม่แพงจริงๆนะคะ เสื้อตัวนี้อาบไปด้วยกลิ่นฟีโรโมนนะคะ แบบว่ามีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามมากนะคะ ไม่ว่าหญิงชายก็ใส่ได้นะคะ มีหลายสีค่ะแต่ดิฉันเอามาสีเดียวเพราะว่าหมดสต็อกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขายดีมากนะคะ ถ้าเกิดเห็นคนเดินทั่วไปใส่ว่าเขาอุดหนุนดิฉันนะคะ ขอบคุณค่ะวันนี้จบการ present นะคะดิฉันต้องไปเดินแบบที่ซานฟรานซิสโกต่อนะคะบ๊ายบายค่ะ